สูตรสร้างความมั่นใจในตัวเอง สูตรสร้างความมั่นใจในตัวเอง หนึ่ง ฉันรู้ว่าตัวเองมีความสามารถที่จะบรรลุเป้าหมายในชีวิต ดังนั้นฉันต้องแน่แน่วและพากเพียรพยายามเพื่อให้ได้สิ่งนั้น ขอสัญญาว่าจะทำให้ได้ สอง ฉันตระหนักในความคิดหลักของจิตใจที่จะแสดงพลังออกมา โดยการแปรเปลี่ยนตัวมันเองไปสู่ความเป็นจริง ดังนั้นฉันจะจดจ่ออยู่กับความคิดของตัวเองวันละ สามสิบ นาที เพื่อสร้างมโนภาพถึงคนที่ฉันตั้งใจจะเป็น ฉันจะใช้วิธีนี้เพื่อสร้างภาพในใจขึ้นมา สาม ด้วยหลักการแห่งการเสนอแนะตัวเอง ฉันรู้ดีว่าปณิธานที่แน่วแน่ในจิตใจจะบรรลุผลตามที่ตั้งใจไว้ ดังนั้นฉันจะอุทิศเวลาวันละ สิบ นาที เพื่อพัฒนาความเชื่อมั่นในตัวเอง สี่ ฉันได้เขียนรายละเอียดของเป้าหมายหลักในชีวิต และจะพยายามอย่างไม่ลดละจนกว่าฉันจะพัฒนาความเชื่อมั่นในตัวเองเพื่อบรรลุเป้าหมาย ห้า ฉันตระหนักดีว่าไม่มีความมั่งคั่งหรือตำแหน่งหน้าที่ใดจะคงอยู่ได้นาน หากเราไม่สร้างมันขึ้นมาด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ดังนั้นฉันจะไม่ทำธุรกิจที่ขัดผลประโยชน์กับของผู้อื่น ฉันจะต้องประสบความสำเร็จด้วยพลังของตัวเอง และอาศัยความร่วมมือของผู้อื่น ฉันจะชักชวนให้ผู้อื่นช่วยเหลือ เนื่องจากฉันก็เต็มใจที่จะช่วยเหลือผู้อื่น ฉันจะขจัดความเกลียดชัง อิจฉา ริษยา เห็นแก่ตัว และการเยาะเย้ยผู้อื่น ด้วยการสร้างสรรค์ความรักต่อมวลมนุษย์โลก เพราะฉันรู้สึกรู้ดีว่าทัศนคติที่ไม่ดีต่อผู้อื่น จะทำให้ฉันไม่ประสบความสำเร็จ ฉันจะสร้างความน่าเชื่อถือให้ผู้อื่น เพราะฉันเชื่อมั่นในตัวเองและผู้อื่น ฉันจะเซ็นชื่อไว้ในสูตรสำเร็จนี้ ผูกมัดด้วยการจดจำและพูดออกมาซ้ำๆทุกวันด้วยศรัทธาที่เต็มเปี่ยมในใจ เพื่อนำพาความคิดและการกระทำให้ฉันกลายเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเอง และประสบความสำเร็จในที่สุด เบื้องหลังสูตรสำเร็จนี้ก็คือกฎธรรมชาติที่นักจิตวิทยาเรียกว่าการเสนอแนะตัวตัวเอง หรือการแนะ <coughs> นำตัวเอง มันเป็นเทคนิคที่ได้พิสูจน์แล้วว่าถ้าใช้อย่างสร้างสรรค์จะสร้างความสำเร็จให้เราได้ในอีกมุมหนึ่ง ถ้าใช้มันไม่สร้างสรรค์ มันก็จะมีผลทำลายล้างทันที ข้อความนี้เป็นจริงสำหรับคนที่ล้มเหลว ลงเอยด้วยความยากจน สิ้นหวัง และเครียด พวกเขาเป็นเช่นนี้ก็เพราะการใช้การเสนอแนะตัวเองในเชิงลบ พลังความคิดทุกอย่างมีแนวโน้มที่จะแปรเปลี่ยนเป็นไปสู่ความเป็นจริง